All right now.
เอาเปิดดิเฮ้ย
สวัสดีครับผม
มาไอ้หำ
เรามาอยู่ในรายการ Guardiantv กัน
วันนี้เรามาจะรับบทเป็น roger federer เนี่ยครับ เย็ดเข้
เขาคือใครอ่ะ
ไม่เอา roger federer รู้จักไหมแพตตี้
ไม่
โอ้ยังหลอนรู้จักอะไรมั่งวะ
รู้จักจองมิน
จองมินโอ้ย ไปถุยไกลๆแม่ง
อ๋อเหรอ โทษโทษโทษ
เอะอะก็จองมินนะครับ
นั่นสามีเราเองโทษที
เฮ้ยเจอใครอ่ะจวนมาตินเดลปอโต พอตโทร
ปอโต
ปอโต
ชื่อน่ารักจัง
เจอใครไม่รู้เมื่อกี้แม่งเสือกเจอ nadal
หน้าด้าน
โอ้
นาดานอะ
แล้วนี่แคสเลยอ่ะเนี่ย
อะไรครับ
ไอ้เหี้ย
เขาแคสเลยป๊าป๊า
ยังไม่ได้แคสครับ
โอ้
เขาบอกว่าฮาร์ดตอนนี้
เดี๋ ยวจะจินตนาการภาพให้เป็นผู้บรรยายนะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตีไปมาครับลูกออกด้านซ้าย
ไอสัตว์เซิร์ฟเวอร์
แล้วก็ไปด้านขวาตีไปมาโอ้โหมันมากเลยนะ
โอ๊ยโด
เป็นเหี้ยอะไรวะ
โอ้ ย
คะแนนแรกครับ แพตติ้งเป็นไร อมหมามุ้ยในปากเหรอ
ง่วงง่วงง่วง
ไปนอนอีกครับ
ละเมอละเมอ ละเมออยู่นะ
เป็นไงล่ะวอลเล่วอลเล่วอลเล่นึกวอลเล่ครับยังไงครับ ชัวมา
โอ้ ย
เจ็บป๊อปเจ็บพัดชัดแค่ ยังไงล่ะครับ
สงสารพ่อแม่ที่บ้านนะ
อยู่บ้านคนเดียวไง
อ๋อรอดไปสงสารเจ้าที่แทนแล้วกัน
เจ้าที่ชินแล้ว
<laughs>
กูเสิร์ฟ ace ด้วยเฮ้ยเสิร์ฟ ace ครับผม เสิร์ฟ ace ด้วย
คืออะไรไม่เข้าใจงงจุง
ก็เสิร์ฟ ace ไงเสิร์ฟแบบพี่ชายลูฟี่อ่ะ
อ๋อฮะอะไรวะ
ฮะ
เอสไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
เออไอเหี้ย
วิเฮีย
โอ้โหแล้ว
ดุยเป็นไร
เสียงอ่อยมาก
ดุยเป็นไร
<laughs>
ไอ้สัสนี่ เพราะว่า
อ่ะเฮ้ย
ลูกนี้เบิร์ดจะชัดเลยเนี่ย
เอ้ย
อ่ะเฮ้ย
ลูกนี้เบิร์ดทำเราผิดนะ
ตบไปแล้วตบไปแล้ว
อะไร
ตบอะไรเพิ่งเสิร์ฟ
จบไปแล้ว หิวข้าวอ่ะ
อุ้ยหลอกคอมได้หลอกคอมได้
อยากกินข้าวจัง
หิวข้าวเหรอ
ไปกินข้าวกันเถอะ
กินขี้ปะ
เออไม่เอาอ่ะนั่นอาหาร guardian เราไม่อยากแย่ง
ถุย
ไม่สกปรกว่ะยี้เลยน้ำลาย
คนดีจุง
เมื่อไหร่นายจะแบ่งขี้มาให้เรากินมั่ง
อุ้ย
<laughs>
อ๋อ
ขี้นะเว้ยเฮ้ย
ขี้อะไรวะ ผมพอพูดเรื่องขี้นี่กูเสียแต้มเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
จาก โชคดีนะ guardian
เฮ้ยเราไม่รู้เรื่องนะเว้ย
คอมมันเก่งคอมมันเก่ง อือหือ ยังไงครับอุ้ย
เดียนจาก
โอ้
อ้า ไอ้เหี้ยเสียอีกแล้วไอ้สัตว์
แพ้แล้วแพ้แล้วแมตช์เนี้ย
เออเออ
30-0แล้วนะเฮ้ย
เล่นเทนนิสหรือว่าเกมผีครับ
สาม
ไปแข่งกันหน้าด้านไป
nadal ใครวะ
หน้าดอนไง
nadal อุ้ย 40-0แล้วแพตตี้มึงพักที ผิดที่แพตตี้เนี่ย
อ้าวอยู่ที่กูเฉย งงจุง
เอา
เอาไอ้
เป็นไร
นั่นขำอะไรหมวย
ตัดไม่เลิกเว้ย
เขาไม่เลิก
มันยังกัดอยู่อ่ะ
เออไอ้เหี้ย
ไหนไหนไหนขอเสือกด้วย
ไปถามมึงจะเอาไหม
ไหน
อ๋อ
เอาเหรอ
มันไปบ่น
40-15
ในทวิต
เอาจริงดิ
เออ
ไหนไหนเอามาเบิง
มันบอกว่าเนี่ยมันแท็กจะสั่งทำ4 โมง หายเป็น Photoshop ดูดสีแล้วใส่บัตรกูก็ทำได้อีดอก
ไอ้เหี้ย กูฟังไอ้หมวยบ่นเพลินแพ้เลยสัตว์
เออหมวยเดือดด้วยหมวยเดือด
กูรู้
ฟังไอ้หมวยบ่นเพลินแพ้เลยชิบหาย
ไหนอยากดูอ่ะพี่หมวย
หมวยโพสไหนวะ
บ้าจริง
ในทวิตเตอร์ไหนเอามาส่องดิ
ทวิตหรืออะไร
มันแบบ มีสายไงแล้วมันก๊อปข้อความทวิตมา
ในข้อความ
ตบ
อะไรมันไงก็แค่หมา
เหรอ
เยอะ
เออ เออแค่หมาเราก็ลูบหัวมันไป
โอ้
เอออ๋ออยากทำมันจะ
เกาข้างเกาข้าง
โอเคใจเย็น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 เย็นใจเย็นใจเย็น หมายไม่ได้หมายถึงมวยหมายถึงกูเนี่ยใจเย็น
หมายถึงไหมอะใจเย็นได้นะ
ฮะ
ตีว่าวตลอดเลยสัตว์
นายอะใจเย็นๆ
เหี้ย บางครั้งโอ้ยว่าวอีกแล้ว
แพ้แต้มอีกเหรอโอ้
บางทีคอมมันก็เก่งไปนะ หรือว่ากูกากวะ
อันนั้นจะเป็นอย่างที่สองครับ
แย่แย่แย่
ว่าเพราะว่าแพตตี้นี่แหละ
ตลกพี่หมวยพูดแย่
แย่แย่
อือฮึ
โอ้
แย่แย่แย่
ย
forehand backhand
อะไรครับ
ไอ้เหี้ยอีกแล้ว
คิดว่าก็เหรอ
ไม่เบิร์ดฮะ
โหเดี๋ยวจะยกมือเลยเนี่ยยกมือไหว้อ้า
เฮ้ย 40-0 แล้วนะเฮ้ย
จากไง
ทำไมแมตช์แรกกูชนะวะ
จากไง
อีหำ
จากเดียนทีวี
ตบนี่ครับ
เออตบดิพี่เบิร์ดตบดิอย่าไปกลัวพี่มงพี่หมวยอะไรตบดิ
เยิบ อ่ะ ไอ้เหี้ยลื่นล้มแพ้เลย ควาย
โง่จังโทษ
เออ
แพ้ว่ะ
ต่ำ
กรรม
น่าเศร้าจัง
ต่ำเราเปล่านะ
ก็ด่าเสียงนิ่งดีนะ
ผิดที่เบิร์ดนะเว้ยจริง
จบแล้ว
ผิดที่เบิร์ด
กา
ขอโทษยังขอโทษยังขอโทษยัง
ม
ขอโทษใครอะ
เขาเป้านะ
ก็ให้พี่เบิร์ดขอโทษไงพี่เบิร์ดผิด
ไอ้ดุยด้วยไอ้ดุยก็ผิด
ดุยขอโทษยัง
กรรม
ไอ้แพตตี้นี่ตัวผิดเลย
กรรมขอโทษไม่ทำอีกแล้ว
ใครวะ
มึงอะแหละ
งง
อีหำ
ใครวะ
มึงอะ
guardian ผิดตัดตีนเดี๋ยวนี้เร็ว
มาเร็วเดี๋ยวอมให้
ๆหา
นายมีหำให้อมเหรอ
ไม่
โอ้ยสัตว์แพ้เลยบาย
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardiantv มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardiantv ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอ้คุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย